วดหัวกินยาเดี๋ยวก็หาย
ครองใจแฟนเพลงทั่วฟ้าเมืองไทยเปิด
ตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร
หกนักร้องลูกทุ่งเสียงดีมีคุณภาพ พร้อมลีลาท่าเต้นสุดแซ่บเป็นตัวแม่ตัวท็อปของวงการเพลง
ปวดขายังมียา
นอกจากผลงานจะมีกระแสตอบรับที่ดีแล้วนะครับ ชีวิตของพวกเธอก็ยังน่าติดตามไม่แพ้กัน ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ คนที่ หก ใบเตยสุธีวัน ลูกทุ่งซุปตา เจ้าของฉายาสั้นเสมอหู ที่นับวันความแซ่บของเธอนั้นก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามอายุงาน แม้ว่าจะวางมือจากการทำเพลง ผันตัวไปเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งอยู่พักใหญ่ แต่ว่าล่าสุดครับ เธอกลับมาทวงบัลลังก์ความเป็นเบอร์หนึ่งอีกครั้ง ปล่อยซิงเกิลใหม่แค่วันเดียว ยอดวิวพุ่งทะลุ ห้าสิบ ล้านวิว กระแสตอบรับดีมากแถมยังเป็นลูกทุ่งที่มีชีวิตสุด luxury รวยอู้ฟู่ช้อปปิ้งเดือนละ ห้า ล้าน จนเป็น วี วี ไอ พี แทบทุกแบรนด์ครับ คนที่ ห้า จ๊ะนงผณี ลูกทุ่งสาย entertain ครับ สวยไม่พอยังมาพร้อมกับความตลกโปกฮาแบบแพ็คคู่ แท็กทีมเพื่อนซี้เอม วิทยวัฒน์โกยทรัพย์ตระเวนเดินสายขึ้นคอนเสิร์ตแบบรัวๆ จ้างร้อยเล่นให้ล้าน เฮฮาปาจิงโกะ แม้ว่าจะเพิ่งสูญเงินไปกว่า หกสิบ ล้าน แต่ว่าจ๊ะก็ยังมองว่าเป็นเรื่องขำๆครับ หัวเราะได้อยู่ เรียกได้ว่าหาเงินเก่งสักอย่างจะเครียดไปทำไมล่ะครับ ยิ้มให้กับทุกเรื่อง เช่นเดียวกับความรักที่มีกระแสข่าวว่าเลิกเงียบ ทำเอาจ๊ะต้องออกมาตอบโต้ ไม่ต้องมโน มีอะไรเดี๋ยวบอกเองจ้า คนที่สี่ กระแตอาสยาม ลูกทุ่งสายแดนซ์ ถ้าพูดถึงเรื่องของลีลาการร้องและการเต้นแบบสุดเหวี่ยงแล้วก็บอกได้คำเดียวครับ ชีกระแตขึ้น number one ตลอดกาล แต่ละ เอ็ม วี ของเธอนั้นเปรี้ยวแซ่บจนละสายตาไม่ได้เลยสักวินาทีนะครับ ทำเอาหนุ่มๆใจสั่นรัวมาแล้วนับไม่ถ้วน สวยและรวยมาก นอกจากเป็นนักร้องนะครับ เธอยังเป็น ซี อี โอ สาวคนเก่ง ปั้นแบรนด์ความงามจนประสบความสำเร็จ สร้างคฤหาสน์สุดหรู แค่บันไดก็ราคาปาไป สาม ล้านบาทแล้วล่ะครับ คนที่สาม ตั๊กแตนชลดา ลูกทุ่งสาวเสียงดีกลายเป็นไวรัลดังไปทั่วเมืองนะครับ กับการขึ้นคอนเสิร์ต โชว์ร้องเพลง เจ็ด คำ จนพี่เอสุภชัยเห็นแล้วเอ็นดูครับ จึงลงทุนซื้อลิขสิทธิ์เพลงจากค่ายเดิมมาให้ตั๊กแตนเป็นของขวัญ ปิดตำนานร้องเพลงแค่ เจ็ด คำ ให้ร้องเป็นหมื่นเป็นพันคำไปเลยครับ แถมล่าสุดครับพี่เอยังเซอร์ไพรส์ด้วยการไปให้กำลังใจตั๊กแตนถึงขอบเวที ทำเอาเธอนั้นกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยแหละครับ คนที่สอง ลำไยไหทองคำ ลูกทุ่งอินดี้ร้อยล้านวิวจากแดนอีสาน แจ้งเกิดกับเพลงผู้สาวขาเลาะจนโด่งดังฮิตติดชาร์ต ร้องตามกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เป็นน้องเล็กที่เติบโตแบบก้าวกระโดดเพียงไม่นานครับ เธอก็ก้าวมายืนอยู่แถวหน้า เป็นศิลปินลูกทุ่งคุณภาพระดับ top form ความสวยน่ารักบาดใจ แต่น่าเสียดายครับที่หัวใจของเธอไม่ว่าง มีแฟนหนุ่มอย่างปุ้ยศรีสกลที่คอยดูแลเป็นอย่างดี ทำเอาหนุ่มๆอกหักดังเปาะไปตามๆกันแหละครับ คนที่หนึ่ง ต่ายอรทัย เจ้าหญิงแห่งวงการเพลงลูกทุ่ง สวย หวานเรียบร้อย เป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพลงมาอย่างยาวนานนะครับ วางตัวดีมากๆ เป็นสาวลูกทุ่งยอดกตัญญู จึงไม่แปลกเลยแหละครับ ที่ความปังของเธอนั้นจะอยู่ในกระแสเสมอมา และถึงจะมีชื่อเสียงโด่งดังแค่ไหนนะครับ เธอก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่อวดร่ำอวดรวย แต่งตัวสบายๆ ใส่เสื้อยืดกางเกงธรรมดา แต่บอกเลยนะครับว่าบ้านเนี่ยหลังใหญ่มากจ้า